บทสวดบูชาพระพุทธังชีวิตมมวตังเมปูเชมิธรรมังชีวิตตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตตังเมปูเชมินมโมตสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนนโมตสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นโมตสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสสะไตรสารณคมพุทธังสารนังคชามิธรรมังสรนังคชามิสังฆังสารนังคชามิทุติยมปิพุทธังสารนังคชามิทุติยมปิธรรมังสารนังคชามิ ทุต an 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 ah. ิยมปิสังคังสรนังขชามิตติยมปิพุทธังสรนังขชามิตติยมปิธรรมังสรนังขชามิตติยมปิสังคังสรนังขชามิสมาทานศีลห้าปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปทังสมาทิยามิ อทินาธานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาธาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมระมัชะปะมาทฐานา เวรมะีสิกขาปะทังสมาธิยามิบทน้อมระลึกถึงหลวงปู่ทวดและหลวงปู่ดูนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะควา นโมโพธิสัตโตพระมปัญโยนโมโพธิสัตโตพระมปัญโยนโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยบทขอขมาพระรัตนตรยัยโยโทโสโมหจิตเตนะพุทธสมิงปาปักโตมยาขมะถะเม กตังโทสังสัพพาปาปังวินัสสันตุโยโทโศโมโหจิตเตนะธัมมสัมิงปาปัก,กโตมะยาขมะถาเมกตังโทสังสัพพาปาปังวินัสสันตุโยโทโศโมโหจิตเตนะสังคสังมิง ปาปะโตมะยาขมะทะเมกตังโทสังสัพพปาปังวินัสสันตุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนพรัตศีสหัสสะสุธรรมาพุทโทธธมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันธังศีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิ ทาตุโยอะหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธ,ธายะพระพุทธไตรตร,รัตนญาณมะนีนพร,รัตส,สีสหัสสะสุธรรมาพุทธโทธธรรมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทงัง ศีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนภรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทธโทธธัมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาอักคีทานังวรังคันทงังศีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตศีสหัสสะ สุธรรมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทงังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพโโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิ นโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนพรัตศีสหัสสะสุธรรมาพุทธโธธมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรมมบูชาสังฆบูชาอักคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธ,ธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนพร,รัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทธโธธโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนภรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทธโทธธัมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมบูชาสังฆบูชา อคีธานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอะหังวันทามิทุระโตอะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพโโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนภรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโทธธัมโมสังคโฆ ยะาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทงังศีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพโโสพุทธธรรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังคโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอักคีทานังวารังคันทังศิวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพ,พโสพุทธธรรมะ สังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนภรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโทธธรรมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรมมบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิ ธาตุโยอะหังวันธามิสัพโโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธ,ธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนภรัตศีสหัสสะสุธรรมาพุทธโทธธัมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรัรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันธัง ศีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนภรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทธโทธธัมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทงังศีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนภรัตสีสหัสสะสุธรรมา พุทธโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมัมมะบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรัรมมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธ ไตรรัตนญาณมะนีนภรัตศีสหัสสะสุธรรมาพุทธโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรัรมมะบูชาสังฆบูชาอัคีทานังวะรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนภรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโทธธรมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆะบูชาอักคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโยอะหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิคำอธิษฐานจิตแผกุศลปรับภพบภูมิให้เจ้ากรรมในเวรอิมังสัจวานังอธิฐามิพุทธังอธิษฐามิคำมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอาธิษฐานจงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริง โดยฉับพลันทันใจทุกประการหลังจากนั้นก็ให้เชิญพระเข้าตัวแผ่บุญปรับภพบภูมิทรงวิญญาณด้วยบทสวดว่าบทสวดแผ่กุศลปรับภพบภูมิสัพเพพุทธาสัพเพธ,ธรรม,มาสัพเพสังคาพลัปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุธธทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังคาพลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธ,ธาสัพเพธัมมาสัพเพสังคาพลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโสสัพเพพุทธ,ธาสัพเพธรรมา